นานาสาระกับวัฒนธรรมและศิลปะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวันนี้มีเหตุ นานาสาระกับวัฒนธรรมและศิลปะครับ มวยไทยครับเป็นศิลปะป้องกันตัวและศิลปะการต่อสู้ที่อยู่คู่แผ่นดินไทยมาอย่างยาวนานมากเลยครับ แต่ว่าวันนี้ครับเราจะไม่พูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ของมวยไทย เราจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดการ การคงอยู่ และการบริหารงานในยุคปัจจุบันครับสำหรับเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ตามผมมาเลยครับ
ถ้านับเวลาตั้งแต่ก่อตั้งสนามมวยเวทีลุมพินี
ครับ
นะครับมวยสนามมวยเวทีลุมพินีเนี่ยจัดตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ครั้งแรกเลยเนี่ยอยู่ที่บริเวณสวนลุม แล้วก็
อืม
ย้ายมาที่ถนนพระรามสี่แยกวิทยุ
ครับ อา
นะครับ อยู่ที่นั่นมาแล้วก็ หมดสัญญา
ครับผม
เช่าในพื้นที่แล้วก็ย้ายมาที่ถนนรามอินทรานี้
อืม
เป็นเวลา สิบ ปีแล้วอยู่ที่นี่ลุมพินี
ครับผม
ศิลปะการต่อสู้ในโลกนี้เนี่ย
ครับ
ทุกชาติเนี่ยมีเหมือนกันหมดนะครับ
อืม ครับ
แต่มวยไทยเราเนี่ยมีศิลปะที่โดดเด่นก็คือเรามีการใช้อาวุธหมัด
อา
เท้าเข่าศอกและศีรษะหรือแม้กระทั่งส่วนอื่นของร่างกายนะครับสะโพกก็ได้ไหล่ก็ได้
ครับผม อาทุกส่วนของร่างกาย
อันนี้มันเป็น มันเป็นเสน่ห์
ครับ
ที่ใช้ในการต่อสู้แต่ถ้ามวยสากลแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือการใช้แค่หมัดอย่างเดียว
อาครับ
มันไม่สามารถที่จะทำให้สู้ต่อสู้เนี่ยเจ็บหรือว่า หยุด การเข้ามาทำร้ายเราได้ทันทีแต่มวยไทยเนี่ยถ้าระยะไกลเราใช้เท้า
ครับผม ครับผม
ถ้าระยะใกล้เข้ามาอีกหน่อยใช้หมัด
อา
ถ้าชิดลำตัวเลยกอดรัดฟัดเหวี่ยงเนี่ยเสร็จ
ครับ
เข่าศอกนะครับเพราะนั้นอันนี้มันเป็นมันเป็นศิลปะที่ดึงดูด
อา
นะครับมันเป็น มันเป็นเล่ห์เหลี่ยม
ครับ
ของการต่อสู้ก็เลยทำให้ชาวต่างชาตินี้เกิดความนิยม
ครับผม
สนามมวยลุมพินีเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เกิดวิกฤตเหมือนกับสนามมวยอื่นเช่นเดียวกันตั้งแต่ปี สองพันหกสิบสอง นะครับที่เกิดเหตุการณ์เรียกว่าโควิดละกัน
ครับผม โควิด อา
สถานการณ์โควิด
ครับ
สนามมวยลุมพินีก็ถูกปิดลงเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยมาคิดว่าเราจะต้องพัฒนาสนามมวยของเราเนี่ย
ครับ
จากระบบอนาล็อกให้เป็นระบบดิจิตอลเพราะนั้นก็เลยจะต้องใช้ดิจิตอลเนี่ยมาขับเคลื่อนสนามมวยเวทีลุมพินี
ครับ
ให้มาเป็นระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็
อืม
จะมีการเปลี่ยนชื่อสนามมวย
ครับ
จากสนามมวยเวทีลุมพินีที่เป็นภาษาอังกฤษคือ ลุมพินี Boxing Stadium
อา
ให้เป็นลุมพินีมวยไทยอารีนา
อา
เพราะคำว่า boxing เนี่ยจริงๆแล้วมันคือมวยสากล
ครับผม
มันไม่ใช่มวยไทยเลยเพราะนั้นเราก็ต้องใช้ความเป็นเอกลักษณ์ของเราเพราะความเป็นอารีนาเนี่ยมันจะทำให้
ครับ ครับผม
มีความเป็นสากลมากขึ้นคนทั่วไปจะรู้จักมากขึ้นแล้วก็โครงสร้างของสนามมวยเวทีลุมพินีปัจจุบันเนี่ยเป็นโครงสร้างของอารีนาแต่ว่ามีขนาดย่อมลงมา
ครับ ครับ อา
เราจุคนได้ประมาณทั้ง สามพันห้าร้อย คน
ครับผม
ครับ
ก็คือเวทีจะอยู่ตรงกลาง แล้วคนดูจะอยู่ล้อมรอบ
ใช่ใช่อันนี้คือความเป็นความเป็นอารีนานะครับ
ครับผม ครับผม และนี่ครับก็คือเป็นที่มาที่ไปนะครับของความเป็นมวยไทยที่คงอยู่จนถึงปัจจุบันครับ และเป็นการสืบทอดทางวัฒนธรรมนะครับของคนอดีตมาจนถึงปัจจุบันครับ
ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยโดยเฉพาะ digital disruption ที่ผ่านมาเลยครับ ในสมัยก่อนเนี่ยสังเกตได้นะครับ เราจะเรียนจากตำราหรือการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ปากต่อปากเหมือนกับมือจับหมัดเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่ต้องเป็นการถ่ายทำวิดีโอ สมัยก่อนครูเขาค่อนข้างห่วงวิชานะครับอย่าว่าแต่การที่จะเขียนตำราของท่านเลย ต้องขออนุญาต ยิ่งมาถ่ายทำวิดีโอนี้เขาไม่ให้ถ่ายทำกันหรอกครับ แต่มาถึงยุคนี้ยิ่งโดยเฉพาะเหตุการณ์เนี่ยหลังจากโควิดที่ผ่านมา หลายคนเนี่ยจะต้องเรียนมวยอยู่กับบ้าน ดังนั้นน่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ดังนั้นแล้วเนี่ย มันรูปแบบเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ปัจจุบันเนี่ย โดยเฉพาะคนรุ่น Gen Z หากยังมัวห่วงวิชาเราไม่ได้แสดงออกถึงความมีตัวตนความเป็นเอกลักษณ์ของสำนักมวยตัวเองให้เขาเห็น จะไม่สามารถตอบคำถามเขาได้ว่าทำไมจะต้องมาเรียนที่นี่ไงครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยยิ่งมีอะไรยิ่งต้องโชว์ ทำนองว่ายิ่งมีดีจะต้องยิ่งแสดงออกมาให้เยอะที่สุดสังเกตนะครับว่าตัว อาจารย์มวยครูมวยหลาย ๆ ท่านต้องไปทำคอนเทนต์ จากที่ไม่เคยห่วงวิชามากไม่เคยบอกเดี๋ยวนี้ต้องไปทำคอนเทนต์ออกมา ไม่แน่ว่าอีกปี สอง ปีจากนี้อาจจะต้องไปทำ เอ ไอ หรือทำแอนิเมชันเพิ่มเติมด้วยซ้ำไปครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ผมจะบอกว่าต่างชาติเนี่ยดันด้นพยายามทำวีซ่าทำหนังสือเดินทางมาเรียนมวยไทยกันเป็นจำนวนมาก เพราะเขาเห็นคุณค่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ เราเป็นคนไทยอยู่แล้ว โอกาสเรามากกว่าเขา แต่เรากลับมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้ายังเฉยอยู่ ผมว่าเสียโอกาสนะครับ และโดยเฉพาะขอฝากไว้เลยนะครับ ในไทยมูค ไทยมูคก็คือไทย Massive Open Online Course มีคอร์สที่กองทัพบกเนี่ยสอนอยู่ สอง คอร์สที่น่าสนใจนะครับ คอร์สที่ หนึ่ง ก็คือมวยไทยแบบทหารซึ่งผมเป็น วิทยากรเองในการสอนครั้งนั้น จะพูดถึงมวยไทยในการใช้ในชีวิตประจำวันและต่อสู้จริงในสนามรบ
ก็ตอนนี้มวยไทยเราก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วย ทุกคนก็ให้ความสนใจอย่างเดี๋ยวนี้ก็มีมวยอย่างช่องเจ็ดเราก็ถ่ายทอดทุก วันอย่างมวยลุมพินีเราก็มีถ่ายทอดตลอดเด็กเยาวชนก็ได้ดูเขาได้ให้ความสนใจมาเรียนมวยไทยลุมพินีเราก็ได้เปิดมาประมาณสามเดือนเด็กๆก็ได้รับความสนใจเข้ามาเรียนกันทุกๆคนนะครับหลายๆคน รู้สึกดีครับเห็นมวยไทยพัฒนาไปให้ชาวโลกได้เห็นตอนนี้ก็จากสมัยก่อนก็เป็นแม่ไม้มวยเราก็เป็นมวยชายาเดี๋ยวนี้เราก็พัฒนาเป็นได้มวยไทยเราได้ติดโอลิมปิกไปแล้วตอนนี้ก็โอ้รู้สึกดีมากครับ
จากเรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับทำให้เราเข้าใจความเป็นมวยไทยในโลกสังคมยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นครับเพราะนอกจากมวยไทยจะเป็นกีฬาแล้วนะครับยังเป็นศิลปะป้องกันตัวที่มีการสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยครับทำให้คนทั่วโลกรู้จักความเป็นมวยไทยมากยิ่งขึ้นมวยไทยมรดกภูมิปัญญาสู่สากลครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับรายการวันนี้มีเหตุสำหรับวันนี้สวัสดีครับ